ก็สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็มี FC เป็นพี่อะไรนะ
พัดครับพี่พัด
พี่พัฒนะพี่พัฒก็อยู่ร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดมาถึง FC สายใต้นี่ก็เอาพระมาแนะนำให้ดูนะครับนี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพระ สมเด็จเนาะเป็นพระสมเด็จ นะครับอันนี้ก็ขอพูด ด้วยแบบไม่มีบังกันนะครับความจริงนะผมขอเป็นผมพูดชัดเจนนะเอาความจริงนะครับ มาดูก่อนว่าจะได้ซื้ออะไรหรือว่าถ้าเป็นพระแท้บอยเช่าอยู่แล้วมีราคาให้ แต่วันนี้ผมขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่พี่ก็จะเก็บเป็นสมเด็จนะ แต่ถ้าเป็นเนื้อ เอาง่ายๆว่าพระอย่างเงี้ย มันก็ถ้าเราได้เห็นดูประจำ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่าพิมพ์เนื้อเป็นยังไงเพราะว่าผมมีองค์มาอยู่มีมา นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ส่วนใหญ่เก็บสะสมหรือเช่าไปเช่าจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เก็บสะสมครับ สะสมครับแล้วมีญาติผู้ใหญ่ให้ด้วย ไม่เช่าถ้าโอ้ถ้าเช่าไม่ไหวครับ ไม่เช่าไม่ไหวหนัก หนัก เก็บตั้งแต่ปี45ตั้งแต่ปีตั้งแต่ปี5ครับ มีอะไรครับ เป็นว่า ก็ดูหลัง
ไอ้ดูส่วนใหญ่จะเป็นวัดไอ้นี่เลยเป็นวัดบางขุนพรหมวัดระฆังแต่ว่าอันนี้ผมบอกก่อนนะว่า อันนี้เป็นปูแซ่ยิบ คือเนื้อเนี่ยจะนะครับผมเนี่ยไทยแบบเนี้ยผมบอกเลยนะผมจะไม่ได้ซื้อโซนแบบนี้ อยู่ที่คนเล่นอันเนี้ยก็อยู่ที่คนเล่นในความเก็บสะสมแต่อย่างของผมเนี่ยถ้าผมจะเล่นในหลักสากล ผมจะเล่นเป็นโซนอย่างเงี้ยเป็นปิดตา ปูดูอย่างเงี้ยก็ยังเนื้อยังไม่ได้เลย อันนี้เราดูคุยกันแบบชัดเจน นะผมให้ดูถ้าเป็นเนื้อโซนนิยมจะเป็นเนื้อแบบ ให้ดูนะครับตรงนี้ แต่อยู่ที่การสะสมของเรา ดูครับผมจะให้พี่พัดดูก่อนนี่ฮะ นี่ อย่างนี้ถ้ามีแบบนี้ผมหลักล้านผมซื้อหลักล้านนะซื้อหลักล้านเลยเห็นไหมครับเราจะได้ดูเนื้อพระให้เข้าใจด้วยรายละเอียดนะครับ เพราะว่า เห็นไหมครับเนื้อมันจะแตกต่าง นะเราต้องพยายามดูและศึกษานะครับอย่างเงี้ย ถามว่าถ้ามีอย่างเงี้ยบอยซื้อเป็นล้านอยู่แล้วหลักล้านแต่ถ้าแบบเนี้ย คือง่ายๆว่าบางคนก็ชอบในเก็บชอบเก็บชอบเก็บชอบสะสมแต่ว่าในพุทธพาณิชย์เนี่ยในการซื้อขายเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยผมจะยังไม่รับซื้อ อันนี้พูดกันตรงๆนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นพิมพ์เนี้ยแบบนี้เนื้อแบบของผมเนี่ยผมซื้อผมรับเช่า นะครับอันนี้ผมจะให้ดูองค์จริงด้วยถ้ามีอย่างนี้นะครับแนะนำส่งมาให้ผมได้เลยมันเอาง่ายๆว่าราคาตอนนี้ผมตีราคาให้ไม่ได้ ตีราคาให้ไม่ได้ คุณค่าที่ผมตีราคาไม่ได้ นะเราเข้าใจตรงกันนะครับตรงนี้ นะฮะถ้ามาแล้วแบบราคาที่โดนได้ที่ผมซื้ออยู่แล้วผมเช่าประจำผมเช่าอยู่ อย่างเงี้ยมันจะเป็นออกเป็นวัดระฆังเลยเป็นวัดระฆังวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อย่างเงี้ยฮะ นะอย่างพระขุนพรหมเนี่ยอ่ะผมให้ดูเนื้อแล้วกันให้ดูพระใน เนื้อพระเนี่ยจะ มันจะไม่เหมือนกัน มวลสารเห็นไหมครับ อย่างเนี้ย ก็ซื้อหลักล้านเหมือนกัน ก็รับเช่า พระจะพิมพ์คนละพิมพ์เลยเห็นไหมครับ อันนี้เราอยากให้
นี่แบบนี้
ต้มเนื้อนุ่มๆอย่างนี้ครับต้องเป็นเนื้อแบบ
แบบนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ใกล้เคียงครับแต่ไม่ใช่เห็นไหมฮะ มีความใกล้เคียงนะแต่ไม่ใช่ ผมอยากให้แบบชัดเจนผมมีของผมให้ดูเลย นะครับอย่างของอย่างนี้ไม่แล้วสัว สวยจริงอันนี้ก็ไม่ใช่ครับอันนี้ผิดพิมพ์เลย อันนี้ผิดพิมพ์เลยเพราะผิดพิมพ์ ไม่ใช่ยังไม่ใช่ อันนี้ก็มาเอาผมนี่ได้ความชัดเจนอยู่แล้วผมพูดตรงนะผมขอพูดตรงๆแล้วกันเนาะอยากให้ FC เก็บพระที่เป็นพระแท้นะครับที่ขายกันได้อันนี้อย่างเงี้ยอาจจะเป็นเก็บสะสมกันในกลุ่มเฉพาะกลุ่มก็ได้อย่างนี้นะครับแต่ ได้ครับไว้ก่อนก็ได้
เนื้อแบบนี้ก็เล่นได้
นี่แบบนี้ก็เล่นไม่ได้อันนี้เป็นสายเขาอ้อเลยสวัสดีครับปานี่นะ อันนี้ก็จะเป็นสายทับล่าง ลองดูนะอย่างเงี้ยผมก็ดูเนื้อไม่ชัดว่า โอเคครับพี่พัฒน์นะก็ขอบพระคุณมากครับ
เยี่ยมเยียน
เหมือนมาเยี่ยมเยียนกันครับไม่เป็นไรนะครับมีอะไรก็มาแบ่งมาให้ดูได้นะครับโอเคครับ